ถ้าเขาด่าเราก็บอกว่าสาธุ มันถูกต้อง เพราะไม่มีอะไร มันเป็นแต่เขาสมมุติให้เท่านั้นเองถ้ามองเนี่ยย้อนเข้าไปอีกเขาด่าเขาก็ไม่สบายอีก เพราะเขามีความมัวหมองทางด้านจิตใจ เราจะมองให้เขา มองเขาในแง่ให้เกิดความรู้สึกสงสาร เกิดความสงสารว่าเขาถูกครอบงำด้วย สิ่งปกปิดเรียกว่าเป็น สภาวะที่มันไม่เป็นอิสระ แล้วก็เกิดความรู้สึกสงสารมันก็เป็นอารมณ์ดี เพราะความสงสารหรือความเมตตานั้น คนที่เขาด่าแล้วเราไม่ด่าตอบเขาจะคิดยังไง เขาก็หยุดได้ เขาก็อาจจะเกิดความรู้สึกขอบคุณ ทำนองนี้แหละ มันก็เป็นการให้ข้อมูล และก็มีส่วนพยุง เรียกว่าให้เขามีส่วนเห็นตัวเห็นตนของเขาด้วย ถ้าเขาเห็นตัวเห็นตนของเขาของเขาว่าเขาไม่ถูกต้อง เขาก็ปรับปรุงแก้ไข มันก็เป็นการหยิบยื่น เหมือนอาหาร อาหารที่มันมี มีโทษมีอันตรายถ้าเราเอาไปให้คนอื่นเขาทานเขากินเขาก็มีความเดือดร้อน แต่ถ้าเขาไม่รับ อาหารก็ย้อนมาหาเราอีก เขาก็มองเราในแง่ว่า คน คนไม่สมบูรณ์คนไม่วิปริต คนไม่ปกติเรียกว่าอย่างนั้น ก็ในที่สุดมันก็มีการสังวรสำรวมไปในตัว เราเกิดการสังวรสำรวมไปในตัวมันก็กลายเป็นธรรม เรียกว่ากลายเป็นธรรมของผู้ปฏิบัติธรรม เพราะการสังวรสำรวมนั้นก่อให้เกิดความรู้เห็น ก็อาศัยการมีส่วนอย่างนี้อันนี้ เป็นข้อคิด ในฐานะว่าเราเป็น ส่วนหนึ่ง ของทรัพยากรที่เรียกว่า มีความสมบูรณ์ของความเป็นมนุษย์ก็เอาไปใช้ เอาไปประพฤติปฏิบัติโลกของเราก็จะกลายเป็นโลกที่เรียกว่า มีส่วนหนึ่งของคุณความดี อาตมาเองก็ไม่มีอะไรดีหรอก รูปขันธ์ด้านสร้างกายสังขารมันก็ อยู่ในสภาพของ ความเสื่อม ทุกอย่างมันบ่งบอกถึงว่าสัญญาณ สัญญาณของ การมีส่วนกับการ ปฏิบัติ เรียกว่าไม่ใช่พื้นที่ที่เราจะอยู่อีกต่อไป มันก็บ่งบอกปีนี้ก็ทรุดโทรมไปเยอะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องธรรมดาธรรมชาติ แต่ว่าเราในฐานะว่าที่มีส่วน สนใจใฝ่ต่อการเรียนรู้ อาตมาก็พยายามเสียสละเท่านั้นแหละ แล้วก็มาทำหน้าที่ในรูปแบบของการพบปะ ก็ไม่มีอะไรหรอกการพบปะก็การให้ข้อมูล ในรูปแบบของการได้ยินได้ฟัง เราสนใจจริงๆก็ เราทำดูก็พอที่เหมือนกับเราทานอาหาร อีสานก็มักว่า กินอาหาร มันถ้าเรากินเราก็รู้จักคุณค่าของมัน ว่าโทษของมันถ้ากินมากมันก็มีโทษเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันทำความดีเหมือนกัน เราก็พอที่จะรู้จักกันได้ดังนั้นวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสมาพบปะ ให้อารมณ์ของกรรมฐานกายาคตาสติ เวทนานุปัสสนาสติจิตตานุปัสสนาสติ และกธรรมานุปัสสนาสติ เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นอยู่แบบผู้ เรียกว่าเดิน เดินตามรอยของการ เป็นอยู่ของผู้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร มันจะคลายความรู้สึกในรูปแบบให้ความเป็นอิสระ มีก็เหมือนกับว่าว่างเปล่า ไม่มีอะไรผูกพัน และก็ทำให้เกิดสันติสุขวิมุตติธรรม นำมาให้ เกิดความเป็นผู้มีอิสระ เป็นภาระอันเป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่ เราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างนี้ก็ถือว่ามันเป็นประโยชน์อันนี้ก็วันนี้ก็ให้ข้อคิดในการบอกเล่าเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสื่อ หยิบยื่นให้กันด้วยการได้ยินได้ฟังในการแสดงออกในการหวังดีเจตนาดีต่อกันขอบุญ ขอคุณคุณงามความดีบารมีธรรมที่เราได้มีส่วนสะสมอบรมบ่มเพาะ จงมามีส่วนรวมกันเป็นตบะเดชะคุ้มครอง ปกป้องให้เราทั้งหลายมีการเจริญ เจริญในธรรม และก็มีความสงบสุขปราศจากความทุกข์ทางใจได้มาซึ่งความเป็นผู้มี นี่เรียกว่าน้ำจิตน้ำใจอบอ้อมอารีเป็นที่ การการสรรเสริญว่าอริยธรรมธรรมของพระอริยเจ้า